Big หวาย ยี่สิบสามจุดสอง กิโลมาได้ไงเนี่ยเพื่อนๆ โอ้โห มา มาชมภาพใต้น้ำแบบ อลังการกันครับเพื่อนๆ จุดนี้เป็นจุดที่ผมดำลงไปความลึกอยู่ที่ประมาณ สอง เมตรกว่านะ ในกล้องเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าภาพนี้ชัดแจ๋วนะครับ แต่จริงๆแล้วตามหลักคือมันไม่ชัดแจ๋วอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ มาชมภาพใต้น้ำในช็อตที่ Big หวายตัวนี้ว่ายมา มา นี่ครับ มานิ่งๆครับ จัดเลยครับ โอ้โห มา มาชมภาพช้ากันนะเพื่อนๆ ว่าผมลั่นตัวนี้นี่คือมันโดนจุดไหนนะครับ ดูกันจัดๆนะครับเพื่อนๆ เน้นๆนะเพื่อนๆ จุดเนี้เป็นจุดที่โดนที่ท้องแล้วก็ทะลุไปด้านข้างนะครับ ฟัดนะครับ ฟัดผมนะครับ ฟัดเต็มที่ครับ โอ้โห ดึงนะครับ ตัวนี้นี่แรงเยอะมากนะเพื่อนๆ โอ้โห อันตรายมาก เพื่อนๆอย่าเข้าใกล้นะ ถ้าได้ปลาขนาดนี้คือต้องปล่อยนะครับ แต่อันเนี้ยด้วยประสบการณ์ของผม ลั่นมาหลายตัวนะครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมไม่พลาดแน่นอน โคตรแรงตัวนี้มา โอ้โหนะครับ ขอเซลฟี่สวยๆนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ขนาดปลาใหญ่ไม่กลัว ดูครับ ดึงเต็มที่นะ ปลาตัวนี้บอกไว้เลยว่าถ้าใครได้นะ อันตรายครับ อย่าไปเข้าใกล้นะ ก็คือเต็มที่ก็คือปล่อยมันไปเลยครับ แต่เนี่ยเนื่องจากว่าผม มีประสบการณ์เนาะในการลั่นหลายตัวนะ ลั่นไปหลายตัวเนาะ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ล่าสุดนะครับ เนี่ย โอ้โห ดูครับ ดึงแรงมากนะเพื่อนๆ นี่ครับผมกระชากเลยครับ โอ้โห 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 สุดยอดนะเพื่อน เนี่ย ถ้าดึงอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปสู้มันนะครับ คือปล่อยฟรีนะครับ แต่ที่ผมสู้มันเนี่ยเพื่อว่าไม่ให้ปลาตัวเนี้ยมันไปติดในใต้หญ้าหรือไมล่าครับ มันจะมีโอกาสที่ เชือกเนี่ยฉีกขาดไป ตอไม้หรือว่าก้อนหินนะครับ นี่ผมพยายามเลี้ยงเลี้ยงไว้นะครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆสังเกตตรงที่ใยเนี่ย นี่ครับ โอ้โห ดูครับ อันนี้ผมก็กั้นหายใจไม่อยู่ครับ รีบตะกุยน้ำขึ้นมานะผม ขออากาศสักหน่อยครับ ขอฟาดสักหน่อยครับ โคตรเหนื่อยเหมือนกันครับ ตัวนี้เป็นตัวที่แรงมากนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเทียบกับยี่สกไทยนะ ยี่สกไทยเนี่ยยัง ยี่สกไทยเนี่ยจะแรงเยอะมากนะครับ ยี่สกไทยนี่จะแรงนานมากครับ แต่ว่า Big หวายตัวเนี้ยเวลาแรงมันจะแรงช่วงต้นเนาะ แรงช่วงประมาณ สองถึงสี่นาทีนะครับผม นี่ครับ ก็ฟัดสู้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเต็มนะ ไม่มีการตัดต่อนะครับ อาจจะตัดต่อในช่วงของสโลว์บ้างครับ แต่ว่าเป็นเวลาเต็มๆเลยที่ผมสู้กับ หวายตัวนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ครับ ผมก็ขึ้นมาหายใจนะครับ โอ้โห นี่ครับ ได้ตัวนะเพื่อนๆ พยายามสังเกตนะ เนี่ย ผมพยายามที่จะดำลงไปเพื่อที่จะ เอาฉมวกเนี่ยปลายแหลมเนี่ยให้ทะลุตัวปลานะครับผม แต่ตัวนี้พยายามนะ ดำขึ้นไปทีไรเนี่ยไม่ได้นะ เพราะมันดำดิ่งลงไปนะครับ เนี่ยครับทะลุนะครับผม ก็ปลอดภัยนะ แต่ถ้าจะให้ชัวร์นะครับ ให้ดึง ก้านดอกนะ ทะลุยันเชือกครับ กำลังหาจังหวะ
ไหนใครทะลุเชือกก่อนเพื่อน
Big หวายครับ Big หวายครับ ผมบอกว่า Big หวายครับ โอ้ ไปนะครับ เดี๋ยวลองดึงดูอีกทีนะครับ ค่อยๆดึงไปครับค่อยๆดึงไปนะครับ เนี่ยข้อดีของการใช้ snorkel นะครับเวลาหายใจนะจะหายใจได้ดีมากนะครับผม ตรงผิวน้ำเนาะแล้วที่สำคัญตรงเนี้ยคลื่นคลื่นแรงมากนะเพื่อนๆเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาเย็นนะลมเนี่ยตีแรงมากนะครับ โอ้ถ้าไม่มี snorkel นะบอกไว้เลยเหนื่อยนะเพื่อนๆโอ้อันตรายนะครับผม บอกไว้เลยครับอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมลั่นมานะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆก็กำลังดึงสู้นะนี่ครับโอ้โห แรงสุดยอดใช้ได้นี่ครับโอ้โหยังมีแรงครับ ยังดึงอยู่นะครับโอ้โห นี่ครับ ผมสังเกตคนที่สันเขื่อนนะ เขาคิดว่าผมจมน้ำนะเพราะว่าผมขึ้นมาจากน้ำลงมาจากน้ำบ่อยมากนะครับผมนี่กลัวนะไม่ใช่กลัวปลานะกลัวคนจะตะโกนเรียกผมว่าให้มาช่วยผมนะครับ โอ้โห ก็ตกใจนะครับ เป็นความคิดที่คิดไปเองเนาะในช่วงเวลานั้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่ ถ้าได้ปลาใหญ่นะตื่นเต้นนะทำอะไรไม่ถูกนะสิ่งที่สำคัญต้องมีสตินะครับผมอันนี้ผมลั่นมาหลายตัวนะครับ ขอโม้หน่อยนะเพื่อนๆมันนานๆจะได้ทีเนาะมันไม่ใช่ว่าจะแบบ ได้ทุกวันนะโอ้โห สู้ฟัดก็เหนื่อยผ่านไปตั้งสี่นาทีกว่านะ ดึงไปดึงมาครับปลาน่าจะหมดแรงนะเพื่อนๆก็เวลาเนี้ยเป็นเวลาที่ผมดำลงไปเอาเงี้ยนพับหรือว่าก้านลูกดอกนะดึงทะลุออกมานะครับ เพื่อที่จะดึงปลาขึ้นมานี่ครับโอ้โหยังจะดึงอยู่นะเพื่อนๆโอ้ย แรงดีเหลือเกินนะเพื่อนๆโอ้ เนี่ยครับผมดึงทะลุนะครับดูนะครับผมดูช็อตนี้ นี่ครับ ดึงทะลุเชือกละอ่าอยู่ในช่วงปลอดภัยนะ แต่อย่าคิดว่าปลอดภัยนะครับผมมีโอกาสที่เชือกจะขาดได้นะครับเพราะว่า บิ๊กหวายเนี่ยมันมีอะไรนะไอ้เงี้ยนเงี้ยนสองเงี้ยนเนาะแล้วก็เงี้ยนด้านบนเนาะมันมีโอกาสที่จะทำให้ เชือกเนี่ยขาดได้นะพยายามประคองมันไว้นะแต่อย่าไปฝืนที่จะสู้กับมันนะครับ ตรงนี้ผมชั่งแล้วนะครับได้ ยี่สิบสามจุดสองกิโล
โอ้ย ดึงสแลงครับเพื่อนๆ เอ้าสะใจ <laughs> นะครับหมายที่ผมได้ครับนี่ครับสันเขื่อนนะเพื่อนๆใครอยากเจอ ของดีเหมือนผมเนี่ย นี่ครับจัดเลยครับ ในวันที่พายุแรงลมแรงครับโอ้ นี่ครับโอ้โห โอ้โห Big หวายหรือว่าสวายอะไรไม่รู้ครับหรือว่าปลาบึกก็ไม่รู้ นึกว่าไอ้ยี่สกไทย
ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์